สวัสดีครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆต้องการรูป วิดีโอหรือตัวหนังสือ ที่ออกมาเป็นภาพโดนัท เช่นเมื่อกี้นี้ ผมก็พาไปทำได้นะครับ หากเพื่อนๆต้องการ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ แค่เราไปใส่เอฟเฟกต์ตัวหนังสือแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ ก็ตามมาครับเดี๋ยวผมพาไปทำเนาะ จะได้เปิดค่าการมองเห็นในคลิปของเรานะครับ ก็เข้าไปที่แอป CapCut เลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เขาโฆษณานะครับ นะ เราออกไปเลยนะครับ ท่านเป็นอย่างนี้อันตราย เข้าไปใหม่เอาเนาะ เข้าไปใหม่เอา โอเค ได้โปรเจกต์มาแล้วนะครับ ก็ บวกเพิ่มเข้าไปครับผม ไปหาวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะครับ วิดีโอที่ผมถ่ายไว้เนาะ ก็เพิ่มเข้าไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับ ถ่ายวิดีโอไว้ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนที่ไม่เอาเราก็ลบทิ้งไปนะครับ ตัดทิ้งไปเนาะ เราก็จะเอาแค่ตรงที่มีคนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ตรงนี้ก็ลบทิ้งไปนะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ ได้มาประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับ ทีนี้เราก็ไปปรับแก้ให้คลิปสว่างขึ้นดีกว่าเนาะ ด้วยคำสั่งปรับแก้นะครับ ตัวนี้นะครับ ปรับแก้นะครับ ให้สว่างขึ้นเนาะ ปรับแก้ให้สว่างขึ้น โอเค ความสว่างเลยนะครับ อันแรก โอเคนะครับ อันที่สองคือเพิ่มความอิ่มตัวของสีนะครับ ได้แล้วนะครับ กดถูกต้องออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ และทีนี้เราก็ไปพิมพ์ตัวหนังสือใส่นะครับ เราจะพิมพ์ยังไงก็ได้ตัวหนังสือนะ ก็แล้วแต่เราว่าเราชอบ พิมพ์อะไรนะครับ ก็แล้วแต่เรา ส่วนผมจะไปพิมพ์ สิ่งที่ผมชอบเนาะ ก็พิมพ์ไปผมพิมพ์ไปว่าโอเค แป๊บหนึ่งนะครับ หาตัวหนังสือตัวก่อนนะครับ ข้อความนะครับ ตัวหนังสือตัวทีนี้นะครับ ผมใส่ตัวหนังสือไป ผมก็จะพิมพ์ไปว่า ขอมฟ้าดำดิน โอเค ไปใส่สีก่อนนะครับ หาสีใส่ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาแล้วครับ ไปที่สไตล์นี้ก่อนนะครับ สีเยอะดี เอาสีแดงนี่ดีกว่า ครับเพิ่มขนาดตัวหนังสือ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วกดถูกต้องไปนะครับ แล้วเราลาก เนี้ยตัวหนังสือให้เต็มคลิปเราเลยนะครับ ลากตัวหนังสือให้เต็มคลิปเนาะ ประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เราไปหา กดเข้าไปที่ตัวหนังสือเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปที่ตัวหนังสือเหมือนเดิม ไปหาคำว่า เอฟเฟกต์ตัวหนังสือนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปที่ ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้นะ มันอยู่ตรงพอเลยตัวหนังสือมาเนี่ย เพิ่มข้อความอะไรพวกนี้สไตล์อะไรพวกนี้เราก็ไล่มาเลยนะครับ มันก็จะเขียนว่าภาพเคลื่อนไหวนะครับ เราก็แตะไปที่ภาพเคลื่อนไหว ครั้งหนึ่ง แล้วก็ จากเข้าออกเราก็มาใส่เป็นตัววนนะครับ เล่นวนนะ เล่นวนนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนหา คำว่าโดนัทนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ อ้าวนี่ไงครับ เจอแล้วนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ กดถูกต้องออกไปนะครับ เราก็ทำให้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้นนิดหนึ่งนะครับ โอเค ลองเล่นดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือโดนัทนะ ก็ ถ้าเราได้อย่างนี้แล้ว เราก็ กดส่งออกไปนะครับ กดส่งออกไปนะ ส่งออกไปแล้วก็ไปดูที่คลังรูปภาพหรือคลังวิดีโอของเราเนาะ ก็ไปดูที่คลังรูปภาพหรือคลังวิดีโอของเรานะครับ ว่า คลิปที่เราทำโอเคไหมถ้าไม่โอเคเราก็ค่อยกลับมาแก้เนาะ ถ้าโอเคเราค่อยเอาไปลงทางโลกโซเชียลนะครับ ก็เป็นคลิปดีๆนำมาฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้เขาโดดก่อนเนาะ รอให้เขาโดดแป๊บ กำลังเสร็จนะครับ กำลังจะเสร็จ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ กดเสร็จสิ้นออกไปนะครับ แล้วก็ไปดูที่ คลังวิดีโอหรือคลังรูปภาพเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ได้แล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวหนังสือเท่ๆนะครับ เป็นภาพโดนัทเนาะ โอเคครับผม ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ